คลิปนี้ทำเพื่อตอบคำถาม คุณนุกนะครับ คุณนุกถามมานะครับว่า เอ่อมีสามคำถามเนาะ จับเวลานะครับ เวลาเล่นหมากล้อมเนี่ยจับเวลาใช้ ใช้เวลาเท่าไหร่บ้างนะครับ อันที่สองก็คือ เอ่อเมื่อเวลาจบแล้ว มีผลอย่างไรบ้างทำยังไงอะไรต่อได้บ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ คำถามที่สามคือ ถ้าหากว่าเวลาหมดแต่เราแบบรูปหมากเรามันเป็นฝ่ายชนะเนี่ย เขาจะมีวิธีพิจารณายังไงนะครับ ตอบคำถามที่หนึ่งก่อนคำถามที่หนึ่งก็คือ นะ โกะเนี่ย ถ้าแบบมาตรฐานในประเทศไทยเนาะใช้เวลาแข่งขันน้อยสุดอยู่ที่สามสิบนาทีนะครับ อ่าแล้วก็ใช้เวลาแข่งขันนะครับมากสุดก็อยู่ที่สี่สิบห้านาทีหรืออาจจะมีมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า รายการไหนจะกำหนดยังไงนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นแบบ รายการแข่งต่างประเทศบางทีสิบนาทีก็มีนะครับอันนี้ที่ผมเคยได้ยินมาเนาะคนที่เขาไปแข่งต่างประเทศบ่อยๆอ่ะคำตอบที่สองนะครับ เมื่อเวลาหมดแล้วจะมีผลยังไงหนึ่งก็คือแพ้ครับ แพ้ไปเลยครับแพ้เพราะเวลาหมดนะครับ อ่าแต่ก็จะมีกติกาเก่านะครับกติกาเดิมอยู่คือ เอ่อ เมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ยกรรมการจะมาดูนะครับและ ให้ให้มี การทดเวลาเขาเรียกเบียวโยมินะครับก็คือ จะให้ ผู้ที่หมดเวลาเนี่ยนะครับ วางหมากนะครับ ทั้งหมด เอ่อสิบเม็ดนะครับ วางหมากสิบเม็ดให้หมดภายในสามสิบวินาที นะครับ ถ้าหากว่า ภายในสามสิบวินาทีเนี่ยวางหมดก็จับสามสิบวิใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับไปเรื่อยๆอย่างนั้น คือถ้ายังวางหมดวางหมดไปเรื่อยก็วางไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบเกมแล้วก็มานับแต้มกันแต่ถ้าวางหมากในมือเนี่ยสิบหมากยังไม่หมดเนาะภายในสามสิบวิ ก็ถือว่าแพ้ไปเลยนะครับแพ้เวลาไป อันนี้คือกติกาตรงนี้ก็แล้วแต่รายการอีกนะครับรายการไหนจะตกลงกันยังไงหรือจะหมดเวลาปุ๊บแล้วก็แพ้ไปเลย นะครับอันนี้ผมก็เคยเจอแบบนี้เหมือนกันเคยเจอทั้งสองแบบนะครับ แล้วแต่นะครับ อ่าก็คือกติกาเนี่ยจะ เอาจริงๆเนี่ยไม่มีมาตรฐานตายตัว นะแล้วแต่รายการไหนกำหนดเลยนะครับ อาจจะมีมาตรฐานอาจจะมี เอ่อมีเป็นกฎกติกายืนยันทางสมาคมแต่พอเอาเข้าจริงนะครับ การแข่งนี้ขึ้นอยู่กับผู้จัดอย่างเดียวนะครับกติกาโดยละเอียด เขาก็จะ บัญญัติไปอีกรอบหนึ่งนะครับให้รู้ทั่วกัน นะฮะ อ่า อันอันสุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่าเราเวลาหมดแล้วเนี่ยเวลาเราหมดแล้ว แต่เราชนะนะครับ โดยปกติเวลาหมดก็ต้องแพ้เวลาไปนะครับ แต่กติกาเดิมนะครับกติกาเดิม กำหนดไว้ว่านะครับถ้าหากว่าเรา เวลามันจะหมดแล้วเนี่ยนะครับ แต่คู่ต่อสู้แพ้ไปนานแล้วแต่พยายามจะเอาชนะเราด้วยเวลาให้ได้ นะครับ กติกานี้ก็มีมานานน่าจะถึงสิบปีแล้วนะ คือให้ให้เราเรียกกรรมการให้มาพิจารณานะครับว่าเขาแพ้ได้อย่างแน่นอนแล้วใช่ไหมและเขาไม่ยอมแพ้ถ้าเป็นอย่างนั้นคือให้ปรับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่ยังยังไม่หมดเวลาเนี่ย ปรับแพ้ไปเลยนะครับ เอ่อ มีรูปแบบนี้ด้วยนะครับแต่แม้ผมอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าปัจจุบันเนี่ย รายการต่างๆได้ใช้กฎแบบนี้โดยละเอียดแบบนี้ไหมนะครับเพราะว่า ผมพูดตามตรงเลยนะครับคือปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันหมากล้อมเนี่ยเยอะแล้วก็คนเข้าแข่งขันเยอะมาก นะครับกติกาเนี่ยหลายๆที่เนี่ยหลายๆรายการเนี่ยเขาก็จะแบบทำแบบรวบรวบรัดไปเลยแบบไม่สนใจรายละเอียดใดๆทั้งนั้นนะครับ คือหมดเวลาโดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็ปรับแพ้ไปเลยปรับเป็นแพ้ไปเลย นะครับ อ่าแต่ถ้าแบบว่า เป็นรายการที่ต่อให้ใหญ่มากนะผมก็เคยแข่งหลายๆรายการที่ใหญ่มากแล้วก็กติกาเขาแบบเป๊ะมากละเอียดมากแล้วกรรมการเนี่ยจะต้องเป๊ะมากๆด้วยนะครับอ่าแบบเนี้ย รายการแบบนี้ก็มีนะครับอ่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีรูปแบบการตัดสินอย่างละเอียดแบบนี้อยู่ไหมนะครับ อ่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปแข่งนานแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ได้พาเด็กไปแข่งนานแล้วด้วยนะครับก็ ส่วนมากก็จะสอนอย่างเดียวนะครับส่วนฝ่ายที่เขาพาเด็กไปแข่งก็อีกฝ่ายหนึ่งนะครับอ่าก็ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะครับที่ควรจะต้องรับรู้ไว้นะครับ สวัสดีครับ